สวัสดีครับ <coughs> เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ พร้อมกับ เอฟ ซี <coughs> เสียนนท์และ <coughs> ลุงอ้วนชวนคุย สำหรับนี้ คลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาเล่าข่าว และผลงานการแสดง ของน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ผ่านมา นับตั้งแต่ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางไป ทำการแสดงตั้งแต่วันที่สิบ อยู่ที่สุพรรณบุรี และ <coughs> ปริมณฑล กรุงเทพ และเมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอแก่งคอย ก็ เอฟ ซี และพ่อพ่อแม่แม่ ภาคกลาง ก็มาให้กำลังใจ ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่างมาก และน้องก็ได้ พบปะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ที่ เดินทาง มาให้กำลังใจ น้อง ที่หน้าเวทีและก่อนเซ็กทรงเซ็กซาว ก็ เอฟ ซี ก็มาขอถ่ายรูป ขอจับมือน้องเขาเรียกว่ามือหมาน ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และสำหรับ ค่ำคืนนี้ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ก็ได้เดินทาง ไปทำการแสดงอยู่ที่ วัดโคกกลางอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร สำหรับค่ำคืนนี้ ก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี สาวน้อยและ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจเยอะๆนะครับ ที่วัดโคงกลางโคกกลาง จังหวัด สมุทรสาครนะครับ และสำหรับคลิปนี้ ผมส.โรจน์อุบล ขอขอ ให้กำลังใจสุขภาพของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและชาวคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ประสบแต่ความสุขความเจริญ ในปีหกแปดและสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ เอาไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ผมและผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ